ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ BGF ขี้ข้ามินอองไลนะครับได้ร่วมกันยึดเอารถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ของพี่น้องประชาชนโดยไม่มีความผิดอะไร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันนะครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ BGF ขี้ข้ามินออนไลน์ร่วมกัน ยึดเอารถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ของพี่น้องประชาชนโดยไม่มีความผิดอะไร เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานั้น ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและ BGF ขี้ข้ามินออนไลน์ได้ร่วมกัน กำลังพลประมาณ 100 กว่านายนะครับไปกดขี่ข่มเหงยึดเอารถยนต์รถเครื่องนะครับของพี่น้องประชาชน โดยไม่มีความผิดอะไรนะครับเปลี่ยนในพื้นที่หมู่บ้านนากีนะครับอำเภอสวยหลองอินจังหวัดปิลินในเขตสะทงในรัฐมอนนะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าเป็น BGF กองร้อยที่ 1011 ที่มีหินนาอูนะครับที่เป็นผู้นำไว้อยู่นั้นและฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายเป็นกองร้อยนะครับข้ามยา402 ที่อยู่ภายใต้บังคับการจักรค่า8นะครับและกองร้อยที่ 549 ที่อยู่ภายใต้บังคับการจักรค่า12 นั้นนะครับได้มาปิดกั้นเส้นทางสัญจรไปมาและจับยึดเอา รถยนต์นะครับและรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่สัญจรไปมาโดยไม่มีความผิดอะไร ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวอีกว่านะครับช่วงนี้สัญญาณมือถือก็ปิดไว้นอกจากนั้นนะครับถนนหนทาง ก็ปิดไว้หมดรถเครื่องรถยนต์ที่ผ่านไปมานั้นก็ยึดเอาไว้หมดนะครับ ที่พวกเขายึดไว้ทั้งหมดนั้นนะครับตอนนี้รถเครื่องมีประมาณ60คัน รถยนต์นะครับมีประมาณ 5-6 คัน ได้ยึดเอามาไว้ในพื้นที่โรงเรียนบ้านนากีนะครับรวมทั้งเจ้าของรถแร่ทหารพม่า BGF นะครับเขาก็มีไว้อยู่ที่นั่นชาวบ้านในพื้นที่กล่าวกับผู้สื่อข่าว KINC ว่า จะปิดถนนก็ไม่บอกนะครับได้ยึดเอารถของชาวบ้านไปนั้นก็ยึดเอาไปเพราะอะไรก็ไม่บอกนะครับส่วนทางฝ่ายของ KNU เขากล่าวว่านะครับในพื้นที่นั่นเข้าร่วมไว้ในพื้นที่เขตควบคุมของ KNU นะครับกองพลที่ 1 ตอนนี้นะครับถนนในพื้นที่ปินเนตอนั้นปิดไว้หมดแล้วนะครับทหารใหม่ของทหารพม่าและ BGF เขากำลังพลประมาณ 180 นายนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่นั่น เกี่ยวกับปัญหาที่ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายเขาได้ยึดเอารถของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปนั้นทำให้ในการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนทุกยากลำบากและตอนนี้นะครับเอาโควิด -19 เป็นข้ออ้างแล้วตั้งด่านตรวจนะครับบนเส้นทางเพื่อตรวจคัดกรองโควิด -19 แต่พวกเขาได้ตรวจในมือถือของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอาจจะทำให้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังทหาร KNU กองพลที่ 1 ก็เปลี่ยนไปได้นะครับถ้าหากพวกเขารังแกพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานั้นนะครับก็มีข่าวลือนะครับบนโซเชียลมีเดียว่าทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับได้เข้าไปจับกุมผู้ชายในหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับที่อยู่ในจังหวัดปีลินและกล่าวหาว่าเป็นผู้เข้าร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือ PDF นะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เป็นห่วงกลัวว่าที่ทหารพม่าเขานะครับปิดถนนปิดสัญญาณมือถือในครั้งนี้กลัวว่าจะเกิดสงครามกันใหญ่ขึ้นเพราะว่าฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายเขากำลังพลเยอะมากขึ้นนะครับในพื้นที่ควบคุมของ KNU กองพลที่ 1 นี้หลังจากทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้ก่อรัฐประหารมานี้นะครับ BGF และ KNU เขาได้เกิดการปะทะสู้รบกันบ่อยครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังและสุดท้ายนี้ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านคำพูดนะครับอาจจะรุนแรงและพูดไม่ชัดสุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ